สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่ายวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่สิบสี่ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่สิบสี่นะคะพี่น้อง เข้าแต่ตัวเด่นนะคะคู่ใจจับไม่แม่นนะคะวันที่สิบสี่นะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้าจะให้หกและห้านะคะบนมาเจ็ดสามเก้านะคะล่างหกหนึ่งนะคะพี่น้อง ใจไม่ได้จับหกหนึ่งให้นะคะเด่นเข้าหกนะคะ รอบบ่ายนะคะจะให้เด่นสามและสองวันนี้ไม่มานะคะพี่น้องบนมาเจ็ดแปดห้านะคะล่างศูนย์เจ็ดนะคะ ค่ะมาต่อวันที่สิบห้ามีนานะคะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ วันที่สิบห้ามีนานะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่สิบสี่มีนาคมมาคำนวณนะคะจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะสามตัวบนและสองตัวล่างค่ะสามตัวบนเจ็ดสามเก้า สองตัวล่างหกหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกสามบวกเก้าบวกหกบวกหนึ่งนะคะพี่น้องได้ยี่สิบหกนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบห้าลบหนึ่งเหลือยี่สิบสี่นะคะ จับตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้านะคะอยู่ที่ห้าและสี่นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ ห้านะคะเจกับมาหาหกพี่น้อง ห้าหกนะคะห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้จับใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ สี่นะคะสี่หกค่ะ สี่ห้าห้าสี่อยู่ด้านบนนะคะใจไม่ได้เขียนเพิ่มอีกนะคะสี่เจ็ดค่ะ สี่สาม สี่เก้าค่ะแล้วก็สี่หนึ่งนะคะประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับรอบเช้านะคะ มาดูรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่สิบสี่มีนาคมรอบบ่ายมาคำนวณนะคะสามตัวบนและสองตัวล่างค่ะสามตัวบนเจ็ดแปดห้านะคะสองตัวล่างศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกแปดบวกห้าบวกเจ็ดนะคะพี่น้องคะ ได้ยี่สิบเจ็ดนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบหกลบหนึ่งเหลือยี่สิบห้านะคะจับตัวเด่นค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่หกและห้าค่ะพี่น้องคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ หกนะคะพี่น้องใจมากหกเจ็ดค่ะพี่น้องคะหกเจ็ดนะคะหกห้า หกแปด หกศูนย์ หกหก แล้วก็หกสี่นะคะ ห้าค่ะพี่น้องคะห้าห้านะคะ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องคะมีเสียงต่างชาตินะคะทำงานอยู่ในโรงงานนะคะพี่น้องคะพักอยู่ในโรงงานนะคะมีเสียงแทรกเข้ามานะคะขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับนิเคอินะคะวันที่สิบห้ามีนานะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่เด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้านะคะพี่น้องคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะพี่น้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ